โทษภัยของการพนัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงทางแห่งความเสื่อมไว้หกประการ หรือที่เรียกว่า อบายมุขหก คือปากทางแห่งความเสื่อม ทางแห่งความพินาศ เหตุย่อยยับแห่งโภคทรัพย์ ได้แก่ ดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูกาละเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร และเกียจคร้านการทำงาน การพนัน เป็นหนึ่งในหกข้อ ที่ไม่ว่าบุคคลใดติดแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตตกต่ำ หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ มีคำกล่าวไว้ว่า โจรปล้นสิบครั้ง ยังไม่เท่าไฟไหม้หนึ่งครั้ง ไฟไหม้สิบครั้ง ยังไม่เท่าผีพนันเข้าสิง เพราะโจรปล้น หรือไฟไหม้ อย่างมากก็แค่หมดเนื้อหมดตัว แต่ก็ยังมีที่ดินเหลืออยู่ ทว่า ถ้าติดการพนันจนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว แม้แต่ที่ดิน หรือแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง ก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้ การพนัน หมายถึงการเล่นชนิดหนึ่ง เพื่อเอาเงินหรือสิ่งของอันมีค่าอื่นๆด้วยการเสี่ยงโชค โดยการทำนายหรือคาดเดาผลที่เกิดขึ้นในอนาคต สังคมไทยในอดีต เคยมีการกำหนดให้การพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมา ในสมัยรัชกาลที่หก จึงมีการสั่งปิดบ่อนการพนันทั่วราชอาณาจักรไทยอย่างเด็ดขาด เพราะเห็นว่าเป็นปัญหาสังคม เป็นสิ่งชั่วร้าย มีผลกระทบต่อสังคมในแง่ลบอย่างสูง ทำให้ประชาชนมีความหมกมุ่น ไม่ทำมาหากิน หมดเนื้อหมดตัว สิ้นเนื้อประดาตัวเป็นจำนวนมาก เป็นบ่อเกิดของความรุนแรงในครอบครัว และทำให้ครอบครัวมีปัญหาเกิดการแตกแยก เป็นการทำลายศีลธรรมอันดีงาม ทำให้คนประพฤติผิดศีลธรรมได้ง่าย ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษแต่อย่างไร เป็นต้นเหตุที่สำคัญของการเกิดอาชญากรรมได้ง่าย เป็นการทำลายระบบสถาบันครอบครัว และความเข้มแข็งของสังคม ทำให้บ้านเมืองไม่มีความสงบสุข เนื่องจากมีการเพาะนิสัยความมีเล่ห์เหลี่ยมให้เกิดขึ้นมา ขาดความจริงใจซึ่งกันและกัน ดังนั้น ในยุคสมัยของพวกเรา จึงต้องไม่มีอบายมุขในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการพนัน เปิดบ่อนคาสิโน หรือการนำเหล้าเบียร์เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ตาม เพราะเงินที่ได้มาจากอบายมุข ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป ความหายนะจะเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมชาติ เป็นความเสียหายแบบประเมินมูลค่าไม่ได้เลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้ตรัสถึงโทษของการเล่นพนันทันตาเห็นในปัจจุบัน มีอยู่หกประการคือ หนึ่ง เมื่อชนะย่อมก่อเวร นักพนันทุกคน เมื่อลงมือเล่นการพนันแล้ว ไม่มีใครคิดหรอกว่าตนจะเล่นเสีย ทุกคนคิดแต่ว่า จะต้องเป็นผู้ที่เล่นได้ และจะเล่นได้ด้วยวิธีสกปรกอย่างไรก็ยอม ขอเพียงให้ได้เท่านั้น ย่อมเป็นการก่อเวรกับผู้แพ้ในทันที สอง เมื่อแพ้ ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป สาม ทรัพย์สินหมดไปในพริบตา สี่ ไม่มีใครจะเชื่อถือถ้อยคำ เพราะไม่มีความหนักแน่นมั่นคง ห้า ทำให้เสียชื่อเสียง เป็นที่ดูหมิ่นของเพื่อนฝูง หก ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วย เพราะเห็นว่า นักเลงเล่นการพนัน ไม่สามารถจะเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีได้ ส่วนโทษของภพเบื้องหน้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งค้นพบมาอีกว่า พวกที่เล่นการพนันเป็นอาจิน เมื่อละโลกไปแล้ว ต้องไปตกนรกขุมที่หก ซึ่งมีโทษหนักกว่าพวกผิดศีลห้าเสียอีก เพราะว่า คนที่ดื่มเหล้ายังมีเวลาส่าง แต่คนที่เล่นการพนัน ไม่มีเวลาส่าง มีแต่จะนึกถึงคนอื่นฉิบหายอยู่ตลอดเวลา สภาพใจของผู้ติดการพนันนั้น ล้วนเศร้าหมอง ถูกเคลือบด้วยกิเลสตระกูลโมหะเป็นพื้นฐาน จึงไม่สามารถแยกแยะออกว่า อะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อันไหนเศร้าหมอง อันไหนผ่องใส เมื่อใกล้จะละโลก ก็จะเห็นกรรมนิมิตที่ตนเองทำไว้ และมีคตินิมิตดำมืดสนิท ดึงดูดไปเกิดในมหานรกขุมหกในทันที จากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้เล่นการพนันต่างๆ เช่น ไพ่ มีลักษณะเป็นแผ่นเหล็กร้อนอันคมกริบ ตกเป็นห่าฝน เฉือนร่างของสัตว์นรกจนตาย เป็นเช่นนี้อยู่ยาวนาน พวกที่ชอบเกมลูกเต๋า ก็จะถูกนายนิรยาบาลจับยัดเข้าไปในลูกเต๋าใหญ่ที่เป็นเหล็กร้อน ภายในมีหนามเหล็กร้อนอันแหลมคม จากนั้น นายนิรยาบาลก็จะโยนลูกเต๋านั้นให้กลิ้งไปกลิ้งมา สัตว์นรกถูกหนามเหล็กร้อนทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ได้รับทุกข์ทรมานจนตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อหมดกรรมจากมหานรกแล้ว ก็ไปบังเกิดในอุสธานรกขุมหก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่รุมร่อนไพ่เหล็กอันคมกริบ สัตว์นรกวิ่งหนี แต่ก็ถูกไพ่ที่นายนิรยาบาลร่อนมาตัดอวัยวะต่างๆจนตายในที่สุด ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส สลับกับถูกเหรียญและธนบัตรเหล็กร้อนตกทับใส่ร่างจนแหลกเหลว ตายเกิด ตายเกิดอีกนับครั้งไม่ถ้วน สัตว์นรกบางรายนั้น ก็จะมีลูกเต๋าผุดขึ้นมาตามร่างกายอย่างมากมาย และค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนร่างกายของสัตว์นรกฉีกแตกจนเละในที่สุด ได้รับทุกข์ทรมานมาก เมื่อหมดกรรมจากอุสธานรกแล้ว เหล่าสัตว์นรกก็จะวิ่งมาสู่ยมโลก เหล่าเจ้าหน้าที่ก็จะยืนรอจับสัตว์นรกอยู่หน้ายมโลก และเมื่อจับตัวสัตว์นรกได้แล้ว ก็จะนำเข้าสู่ยมโลก เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวสัตว์นรกไปที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช เนื่องจากสัตว์นรกยังไม่หมดกรรม ภาพบาปกรรมที่สัตว์นรกทำจึงปรากฏขึ้น พญายมจึงสั่งให้จับตัวสัตว์นรกไปรับกรรมต่อในยมโลก เมื่อพ้นจากยมโลก ก็จะวิ่งไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ที่มีรูปร่างพิกลพิการ มีหนอนชอนชัยร่างกาย และจะมีอุปกรณ์ที่เคยเล่นการพนันตกใส่หัวจนตาย เมื่อกรรมเริ่มเบาบางลง จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีฐานะยากจน มักจะถูกคนอื่นโกงเป็นประจำ มีอายุขัยสั้น มีโรคภัยไข้เจ็บมาก และเกิดในแวดวงของคนพาล ห่างไกลจากบัณฑิต ทำให้ชีวิตตกต่ำอยู่ตลอดเวลา วงจรชีวิตก็จะหมุนกลับสู่วงจรเดิมอีก ไม่รู้จักจบสิ้น ดังนั้น พวกเราควรร่วมด้วยช่วยกัน เป็นกัลยาณมิตรให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องการเปิดบ่อนการพนันเสรี ด้วยการช่วยกันชี้โทษภัยที่จะเกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งจะทำให้คนเป็นจำนวนมากไปอบายโดยไม่รู้ตัว และช่วยกัน อย่าทำให้ของที่ผิดกฎหมาย เป็นถูกกฎหมาย เพื่อประเทศไทยจะได้มีความสงบสุข ร่มเย็น ปราศจากอบายมุขทั้งหลาย